มึงมาส่งหน่อยมาส่งต่อเลยคิมส่งต่อเลยเร็ว
ขอบัตรโกวาเลนไทน์เลยดิ
ไม่มีเลยพี่มันแลกได้เปล่าไม่มีเลย
อยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันต้อง
มีแต่
ต้องไป
ต่อไปนี้พี่เจนเป็นแฟนหนูนะโอเคไหมทุกคน
อยู่ไหนกันซ่อมไฟ
อะไรนะครับ
อยู่ไหนนะ
อยู่ไหนกันนะครับ ปั๊มบนปั๊มบน
ดูใครตีกัน
เล่นตู้ไฟเหรอครับ
แท็กเหรอครับ
ใช่ครับเบียนเฟสใช่ครับ
ชาพี่
2376
โอชา
เฮ้ยไปตรงลุงนะลุง
ถามคำเดียวเลยเอาไหม
ลูกที่อะไรลูกแรกป่ะเนี่ย
เอาไหมช่วงเนี้ย
เอาอะไร
เอาไหมช่วงเนี้ย
เอาอะไรบอก
ลงไปฉายเดียวเลยกัน
สองคนอ่ะเอาวะ
รอก่อนรอ
อันนี้มีอะไรกันวะ
อยากเอาอยู่
เมื่อไหร่อ่ะพี่หยก
เอาไปไหม
มันจะรอ
พี่หยกครับเมื่อไหร่ครับ
เอางานฉายเดียวเลยนะ
ชื่อเล่นในดับ
1324พี่
ฮัลโหลครับช่วงนี้อยากมิลลี่ไหมครับ
ไปกับจีอาร์
หล่ออะไรตรงนี้พี่ไปแลนดีรออะไรอ่ะ
เว้ยสจแลน
เฮ้ย
พี่บันมันอยู่บ้านไหนนะพี่บันพี่
เด็กอยู่ไหนเด็ก
เบลล่างครับกำลังจะไป
รถจะลบ
ตู้ไฟคุณเดมีอะไร
ขอปูนอีก6ลูกเลยไหม
ได้
ขอซื้อปูน6ลูก
ได้ลุงรีบเปล่า
รีบ
เอาไอ้เหี้ยอะไรน่ะ
รีบเปล่าผมออกมาแล้วมันเป็น
ไม่เป็นไรเอาแล้วไม่เป็นไร
เรื่องกินเหล่านี้จะมีเรื่องวะ
อุ้ยหนูจะไปเล่นน้
ซ่อมไฟปั๊มบนเหรอเป็นไงบ้าง
ำพอใจช่วยด้วย
ไปกูไปกู
ปั๊มบน
20 20ปั๊มบน
อะไรนะ ใครพูดอะไรวะเอาชา
ไอ้ทอยรถว่างไหม
ใครพูดล่ะ
มากับ
ไม่รู้ว่าฟังไม่ทัน
เขาบอกว่ามองทำควยแล้วเปล่าหรือเปล่า
ใช่หรอ
ลองไปถามดู
ใครชนพี่ไอล่า
เมื่อกี้แกงนี้ใครพูดว่ามองทำควยอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้แกงนี้ใครพูดอ่ะ
เหมือน LY เลยแม่งมี
L Y ลั่นจัด
ฮัลโหลสะพานตรง
กูอยากเล่นไหวเฮีย
พระราม8
สะพานแลน้ำเงิน
ได้ยินไหมครับ
ได้วอ1เรียกวอ2วอ3เรียกวอ4
ชาไม่คุยกับกูว่ะ
อะไรนะพี่
เขาบอกหรอ
ฮะอะไรครับพี่
เอางี้ป่ะฮัลโหลครับฮัลโหลครับมานี่หน่อยได้ปะ
ไฟใหญ่สะพานแดง
ครับที่ไหนครับ
ข้างๆแลนด์ชมพูมาข้างๆแลนด์ชมพูได้ปะ
มาล้างชมพูแล้วมาล้างชมพูแล้ว
หืมมากหืมน้อย
มาเลยมาเลย
ไปครับ
เหมือนกันไอ้สัส
ใช่ใช่ใช่เอาเพื่อน
ได้หืมสุดๆก็ไปให้เลย
โอชามันได้ยินพี่ไหม
ได้ยินครับ
อ๋อโอเคได้ยินได้ปะ
พี่นะเขาตั้งใจเบา
แลนชมพูไม่เห็นมีซ่อมไฟเลยพี่
ข้างๆแลนชมพูอ่ะ
ที่ไหนนะพี่
แลนสาราอะไรอย่างสาราสีแดงอ่ะ
ไหนวะ
แลนสายสี่เนี่ยแลนสายสี่นะแลนสายสี่
กูไม่รู้ว่าแลนสายสี่คือตรงไหนวะ
สายสี่กับลี่อ่ะด้านล่างชมพูอ่ะ
อ๋ออยู่ตรงแลนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวหวังจะ
มาหางานให้
แลนไข่เนี่ยแลนสีไข่
มาแล้วมาแล้ว
ไม่คุย
มาเติมสะพานแลนน้ำเงิน
อุ้ยมึงอะไรกันนี่
อันนี้นะ
ตรงนี้พี่ตรงนี้ข้างตัวแดงนี่
ไปเมืองบาลีนี่ปะ
นี่ข้างตัวแดงนี่กูว่าเขาก็อยากจะมีอยู่กูว่าตรงเนี้ยเห็นซ้อมแล้วอยากมีกูดูก็รู้แล้ว
เอาเลยพี่หวังเอาเลย เอาเลย
ไม่สรุปนี้คือไม่ได้ยินกันเลยเหรอ
หรออันนี้คือจริงยกเลิกตู้ไฟก่อนมาแลน
มาหาพี่หวังหน่อยเร็ว
มาสายซีก่อน
เฮ้ยพวกมึงเป็นเฮียอะไรมากปะเนี่ยเบากูเนี่ยไอสัตว์ มึงเบาทำเฮียอะไรกันเนี่ย หูพวกมึงไม่ได้ยินเหรอที่กูพูดเนี่ยกูถามอ่ะ อันนี้คือยังไงยังแกล้งมึนเหรอ
หรือว่าไงนะครับพี่
กูเรียกพวกมึงตั้งนานแล้วเนี่ยเพิ่งจะมาตอบอ่ะ อันนี้กดตีนเหรอ กูแดกน้ำแป๊บ
ไม่ครับน้องมันอาจจะไม่ตั้งใจหรือเปล่าครับพี่ เผื่อมันหูดับหูอะไรหรือเปล่าครับ
หูดับเฮียอะไรกูเรียกอยู่เนี่ยหลายรอบอ่ะ เอาชาเมื่อกี้มึงได้ยินปะที่กูเรียกพวกมันอ่ะ
ได้ยินตั้งแต่แรกเลย
เดี๋ยว สรุปใครวะเอาชาเนี่ยพวกมึงเนี่ย ตัวไหนที่ด่าแล้วเงียบเนี่ย
ใครด่านะครับ
พวกมึงอ่ะ
ด่าว่าอะไรเหรอครับ
เอาชามาด่าว่าอะไรนะ
มองทำเชี่ยอะไร
แล้วตัวไหนมันให้กูหลบอ่ะเมื่อกี้เนี่ยตอนที่กูยืนอยู่ข้างๆรถกูเนี่ย มาสั่งให้กูหลบอ่ะ เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่าเนี่ยเรื่องที่เบากูเนี่ยเบาทำเหี้ยอะไร
มันไม่ได้จะตั้งใจเบาหรือเปล่าครับ
กูยืนอยู่หน้าพวกมึงตั้งหลายตัวนะแต่ไม่ตอบกูสักตัวนะกูเรียกอยู่เมื่อกี้เนี่ย
มันอาจจะกลัวพี่หรือเปล่าครับ
กลัวกูทำไมกูคุยด้วยนะ
น้ำเสียงพี่หรือเปล่าครับมันเลยกลัวไม่กล้าตอบหรือเปล่าครับ
เป็นอาชาข้ออ้าง
โอ้พี่ดูน้ำเสียงพวกพี่ดิครับ
ถ้ากลัวจริงก็ควร
เอางี้ว่าเดี๋ยวกูพิสูจน์เองแล้วกันว่ามึงกลัวจริงไหม กูจะพิสูจน์เองของกูเองแล้วกัน เนี่ยมึงกลัวจริงไหม กลัวจริงไหม
เอาดิแทงแล้วอ่ะ
กลัวจริงไหมไอสัตว์มึงกลัวจริงไหมกูถามมึงกลัวจริงไหม มึงกลัวจริงไหมสัตว์ หูดับแน่ไอ้เหี้ย มันกลัวจริงว่ะมันกลัวจริงว่ะเฮ้ย โอ้มันไม่เอากับเราอ่ะไอ้กลัวมันไม่สวนว่ะ
ด้วยเห็นว่าโอชานอน
มันไม่เอาอ่ะ มันไม่เอาอ่ะ มันไม่เอาพี่คนเนี้ย
สรุปมันยังไงอ่ะ
มันไม่รู้คนมันคนนึงมันมาไล่ผมอะพี่บอกว่าหลบหลบหน่อยผมก็งงผมยืนของผมอยู่อะ แล้วเอลชาดีว่าอะไรนะเอลชาไม่ได้ยินว่าอะไรนะที่มันพูดอะ
มองทำเพี้ยแหละ
แล้วผมก็เดินมาถามว่าใครพูดคำนี้แม่งก็ยืนเบาเบาผมยืนอยู่หน้ามันอะพี่ถามแม่งอยู่สองรอบอะ ไม่ตอบสักตัว สรุปไอ้เหี้ย
ถามว่ามองทำเพี้ยอะไรสภาแล้วแบบว่าโอชาแล้วยิงก็เป็นสภาก็ได้อย่างนั้นอะ
โอชาหูมึงแว่ววะเนี่ยเอาถามก่อน ถามมึงตรงนี้ก่อนเลย
ไม่มีแววหรอกพี่ไม่มีแววหรอก
ไม่แววไม่แววแต่ไม่รู้นะว่าเขาคุยกับพี่หรือว่าคุยกับเพื่อนอ่ะ
แต่กูได้ยินแน่ๆคำหนึ่งที่มันบอกให้กูหลบเนี่ย
เออ
เอามาคุยไหมพี่เอามาคุยก่อนไหมคุยตรงนี้ก่อนไหม
ได้
ไม่ต้องขึ้นไปสบายก็ได้พี่ คุยอย่างนี้ก่อนได้
คนไหนแก๊งมาคนไหนเนี่ยเด้งมาก็ได้เด้งคน
ตัวไหนอยากคุยก็เด้งมาเลยครับ
พี่อยู่
มาคนนึงแล้วให้มันชุบกันเองกันชุบคนนึงอ่ะ
หมอมาแล้วไม่ต้องชุบเราให้หมอชุบตรงนี้แหละหมอเขาชุบอยู่แล้ว
หมอต้องไปโรงพยาบาลนะถ้าเรา
ตอนนั้นหมอ
คนเดียวก็ได้ชุบคนนึง
ไอ้แกงนี้มันเคยเล่นกับเราไปอะไรยังพี่
เคยแล้ว
เอาไว้คนหนึ่งก็ได้นะ
อ๋อ
เอาไว้คนหนึ่งก็ได้
เอาไว้คนหนึ่งเอาไว้คนหนึ่ง ไม่ได้อีก
ไม่ได้หมอไปอีก
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวให้มันมานี่ก็ได้พี่
ก็เรียกมาแลเหมือนเดิมเรียกมาแลนี้แหละ
เดี๋ยวถ้าชีวิตกูน่าเบื่อเดี๋ยวกูไม่สนอีหน้าไหนอะนะไอสัตว์
ตรงนั้น
บอกพี่จอร์ดด้วยถ้าหวังถ้าชีวิตหวังหน้าเบื่อเดี๋ยวไม่ไหวแล้วนะ ผมจะไม่ไหวแล้วนะผมบอกก่อนนะ ถ้าไม่มีเรื่องสาวให้มาแบบแก้ขัดก็จะต้องเรื่องนี้แหละกูบอกกันเลย มันก็มีแค่ไม่กี่อย่างชีวิตกูตอนนี้
ต้องหาพี่จอร์ดคนหนึ่งได้ไหม
เอางี้เอาใช่เดี๋ยวกูถามเรื่องนี้ก่อนก็ได้เอาเรื่องที่มันบอกให้กูหลบก่อนก็ได้ ตอนนั้นมันใช่ที่เบิกรถป้าเขาชายกันนั้นอะ
ไม่ใช่
แล้วมันให้กูหลบทับเพี้ยอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวให้มันหาตัวนี้ก่อนก็ได้
อยากลอง feel 2-1ไหมเอาลี่ด้วยไหม
ไปโดนกระทืบคนเดียวปะมึงอะ2-1 สองกันลี่สองคนกับใครนะ
2-1อ่ะ สองแก๊งลุมหนึ่งอ่ะ
กับใครวะ
เราอ่ะสายสี่กับลี่อ่ะอยู่แลนด์ไหนๆก็อยู่แลนด์เดียวกันละ
มึงไหวเหรอ
พูดไปเล่น
มึงไหวเหรอ มึงเอามึงไหวมึงไหวมึงไหวเหรอ เช็คคนเราก่อนเฮียหวัง ไม่รู้18 คนกูเล่นบอสกูไม่สน เวลาแก๊งครับไม่เกี่ยวครับใครไม่อยู่ซวยครับเวลาแก๊ง โทษไม่ได้ถูกต้องไหม
ตอนแรกนึกว่างานละครลิงนะตอนแรกอ่ะ
มันเวลาแก๊งอ่ะผมไม่รู้ว่ะ จากเฮียก๊อตอยู่ไหนเนี่ยเฮียก๊อตกูอยู่โต๊ะบาร์ปะเนี่ยไอโฉเอาอีกแล้วมันเดินชนไหล่กูอีกแก ไอโฉมึงเดินชนไหล่กูอีกแล้วนะ
อ๋อครับครับขอโทษขอโทษครับพี่ SMD ขอโทษครับพี่ไม่ได้ตั้งใจครับพี่ ไม่กล้าครับพี่หวังแล้วครับพี่
ไอชาว่ามึงว่ามันล้อหลอกปะไอโฉอะ เอาเยี่ยนี่ไหม เปลี่ยนไหมพี่เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมพี่กิตเปลี่ยนไหมพี่ เปลี่ยนเป้าไหม
เพื่อนไม่เอาเพื่อน
ใจหวังอ่ะ
โอ้เพื่อนกันแค่เดินเล่นกันชนกันนิดหน่อยมันเป็นอะไรขนาดนั้นเพื่อนเอ้ย
เปลี่ยนมาเป็นเอาไอ้เยี่ยนี่แทน
เพื่อนหรอก เอาเพื่อนเนาะ ไม่รู้ว่ากูถ้าเกิดมึงทำอะไรกูก็เลิกแค่นั้นไม่ยากหรอกเลิกเลยแหละ
เลิกอะไร
เลิกเล่นเลยเพื่อนทำกันขนาดเนี้ย
ครับครับ สวัสดีครับพี่
แต่KOD ของก็เยอะเนี่ยครับ
เนี่ยสายสี่มา
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับพี่โอชาสุดหล่อ
หาคนที่มันพูดกับผมหน่อยครับ
เอาแบบนี้ดีกว่า
ให้หลบหน่อยอ่ะ
ถือว่าผมรับผิดชอบให้แล้วกันครับพี่เราไปคุยสภาเลยไหมครับพี่
มันเอาแล้ว
จะเล่นใช่ไหมคุยสภาง่าย
ๆไปมัน
ใช่ครับจะได้มันจะได้ไม่มีปัญหาครับพี่
ได้
จะได้เถียงกันไป
เจอกันสภาเลยครับ
ได้นี่แหละทำดีเนาะทำดี
ครับครับ
สวยนี่แหละ กำลังเหงาพอดีเลย
โหหรือว่าดิวเพื่อรักจะไปสภาเราดิว โหดิวเพื่อรักจะไปกับเราเวลาดิว
เราช้างไอ้หวยออกแบบนี้ว่ะน้อง
ขอคนหนึ่งคนทักหาพี่ต๊อดได้ไหม
เอา KOD ต่อนะ
เอากูให้ตายเลยไหม
เดี๋ยว เหี้ย มันเอาแล้วช้ามันเห็นแล้ว ไม่รู้กูไม่สนเวลาแก๊ง
อะไรอ่ะ รถประมูล
มันเอาแล้ว
ไม่มีลงดันใช่ป่ะตอนเนี้ย